สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะมาเสนอ สูตรลาวพัฒนานะคะ อืม ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ อืม มันไม่ได้เข้าทุกงวด แล้วก็ไม่ได้หลุดทุกงวด ก็มันเป็นเพียงแนวทางที่คิดคำนวณมานะคะ คือว่า อ่า มันก็เข้ามากกว่าหลุดใช่ไหมอ่า อันนี้ก็จะมีสูตร อันนี้คิด ง่ายๆนะคะ ใช้ หลักหมื่นบวกหลักพันแล้วก็บวกด้วยหกแล้วก็สามบวกห้าบวกหกได้เท่ากับเจ็ดเอ้ยได้เท่ากับสี่ใช่ไหมสี่บวกสามก็เท่าเจ็ดกับแปด อ่า ผล ลาวก็จะออกมาก็อันนี้เข้า เข้าแปดนะคะ อืม อันนี้ได้แปดนะคะ อืม อ่า ของ งวด ต่อมาก็จะใช้สามบวกเก้า บวกหกใช่ไหม อ่า ก็จะได้ หก หกบวกเก้าก็เท่ากับอ่าสิบห้า สิบห้าก็เป็นแปดนะคะ แปดบวกด้วยสามก็จะเป็นหนึ่ง สองใช่ไหม ก็ผลราวออกก็จะได้ออกก็เข้าที่แปดนะคะ เข้าที่แปด อืม ใช่ไหมแล้วก็ งวดต่อมาก็จะเป็น อ่าหกบวกเก้าบวกหก นะคะ ก็จะได้ หนึ่งสี่ห้า ผลออกผลเราออกก็จะออก อ่าหกศูนย์หนึ่งก็จะมาหนึ่งนะคะ อืม อันนี้ งวดต่อมาก็สามบวกสี่ บวกหกนะคะ อ่าสามบวกสี่บวกหกก็จะได้สาม หก เจ็ดนะคะ มันก็จะมา สามกับเจ็ด สามกับเจ็ดนะคะ อืม งวดต่อมาก็สองบวกสาม บวกหกเท่ากับ อ่าหนึ่ง สี่ห้านะคะ ก็จะมาห้า มาห้านะคะ มาห้า อ่างวดนี้ก็จะ หนึ่งบวกห้าบวกหก ก็จะได้ สามหก เจ็ด งวดนี้ไม่มานะคะ งวดนี้หลุดนะคะ อ่า งวดนี้หนึ่งบวก หนึ่งบวกเก้าบวกหก เท่ากับ หก เก้า ศูนย์ งวดนี้มาเก้านะคะอืม นี่มาเก้า อ่างวด งวดงวดของวัน อ่าวันศุกร์นะคะวันศุกร์ก็จะ สี่บวกเก้าบวกหกก็จะได้ เก้านะคะ เก้าสอง สาม นะคะก็ ลองเอาไป เปรียบเทียบดูนะคะว่า ท่านชอบตัวไหนก็ เอาไปใช้อย่างสูตรของงวด ที่แล้วที่เข้าเข้าดีๆมาก็พอหลุดนะคะ <laughs> หลุด งวดนี้ก็จะได้สามสี่ห้าเหมือนเดิมนะคะเนี่ย ปกติอ่ะเข้ามายาวเลยเห็นไหมเข้ามาไม่หลุดเลยเนี่ย เข้ามาเนี่ยเนี่ยนะเพิ่งจะหลุดเนี่ยหลุดนี่ นะคะแล้วก็งวดงวดนี้ก็ได้สามสี่ห้าเนาะสามสี่ห้าหกเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน นะคะที่ลงให้ไปก็เข้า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 มา <laughs> เมื่อคืนนี้หลุด นะแต่แต่ของวันศุกร์นี้ได้สี่ห้าหก เราก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มานะคะมันเป็นเพียงแนวทางก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเลขตัวเลขทุกตัวเลขเราคำนวณมามันก็ อ่ามันก็จะมีเข้ามีหลุดนะคะมันมันไม่เราก็ไม่ทราบนะคะว่าเลขจะมาหรือไม่มาก็ขอให้ทุกคน นำไปใช้ เผื่อท่านชอบท่านก็จัดไปเผื่อมีใคร อาอาจารย์ไหนเลขเด่นเลขดังก็ลองเอาไปจับดูนะคะ ก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะคะ กับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งวันศุกร์นะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ